สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะออกเดินทางไปสู่โลกอันน่าทึ่งของเวกเตอร์ในวิชาฟิสิกส์กันครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนฟิสิกส์หรือแค่สนใจรู้เกี่ยวกับจักรวาล การความเข้าใจเรื่องเวกเตอร์ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ แล้วเวกเตอร์คืออะไรล่ะ ในทางฟิสิกส์เวกเตอร์คือปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทางครับ ลองนึกภาพลูกศรดูครับ ความยาวของลูกศรแสดงถึงขนาดของเวกเตอร์ และทิศทางที่ลูกศรชี้ไปก็คือ ใช่แล้วครับ ทิศทางของมันนั่นเอง เหมือนกับการที่คุณบอกให้ใครเดินไป ห้า กิโลเมตร แค่นั้นมันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าเดินไปทางเหนือ ห้า กิโลเมตร แบบนี้นี่แหละครับที่เราเรียกว่า break time zone เอ เวกเตอร์มีความสำคัญ เนื่องจากมันใช้อธิบายปริมาณทางฟิสิกส์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยตัวเลขเพียงอย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่น การเคลื่อนที่ของรถยนต์ เราไม่เพียงแต่ต้องรู้ว่ารถวิ่งเร็วแค่ไหน ซึ่งก็คืออัตราเร็ว แต่ต้องรู้ด้วยว่าวิ่งไปทิศทางใด เมื่อเรานำสองอย่างนี้มารวมกัน เราก็จะได้เวกเตอร์ความเร็ว ซึ่งเป็นตัวอย่างของเวกเตอร์แบบคลาสสิกเลยครับ แล้วเวกเตอร์ต่างจากปริมาณสเกลาร์อย่างไร ปริมาณสเกลาร์ถูกกำหนดโดยตัวเลขเพียงอย่างเดียวครับ ลองนึกถึงอัตราเร็วมวลหรืออุณหภูมิ ถ้ารถยนต์วิ่งด้วยอัตราเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นก็คืออัตราเร็วของมัน เป็นเพียงปริมาณสเกลาร์เราสามารถบวกหรือลบปริมาณสเกลาร์ได้โดยตรง ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับเวกเตอร์น่าสนใจอยู่ถึงกว่านิดหน่อยครับ ในการบวกเวกเตอร์เราต้องคำนึงถึงขนาดและทิศทาง ลองนึกภาพการนำจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์หนึ่งไปต่อกับจุดปลายของอีกเวกเตอร์หนึ่ง นี่ไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์ธรรมดา แต่มันคือเรขาคณิตที่นำมาใช้จริง และนี่ยังไม่หมดนะครับ ผลคูณเชิงสเกลาร์ช่วยให้เรารู้มุมระหว่างเวกเตอร์สองเวกเตอร์ ซึ่งเป็นการดำเนินการที่สำคัญในวิชาฟิสิกส์ เวกเตอร์ไม่ได้มีไว้สำหรับนักฟิสิกส์ทฤษฎีเท่านั้น แต่เป็นพื้นฐานของฟิสิกส์หลายสาขา ตั้งแต่กลศาสตร์แม่แม่เหล็กไฟฟ้าไปถึงกลศาสตร์ควอนตัม การพัฒนาเวกเตอร์ในช่วงปลายศตวรรษที่เก้า โดยโจเซียวิลาร์ดกิบส์ และโอลิเวอร์เฮวิไซได้ปฏิวัติความเข้าความเข้าทางความเกี่ยว กับกฎทางฟิสิกส์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแม่เหตุซงใจห้า โดยเวกเตอร์เราสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเกี่ยวกับแรง การเคลื่อนที่ และสนามแม่เหล็กได้อย่างแม่นยำและชัดเจน Break time equals หนึ่งจุดห้าห้า กล่าวโดยสรุป เวกเตอร์เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับนักฟิสิกส์ทุกคน เวกเตอร์ช่วยเราสามารถอธิบายโลกรอบตัวได้ ในแบบที่ปริมาณสเกลาร์ไม่สามารถทำได้ ดังนั้น ในครั้งต่อไปที่คุณพยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อน อย่าลืมนะครับ คิดแบบเวกเตอร์สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ที่น่าสนใจนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ พบกันใหม่ครับ